กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวนะครับจากสามค่ายยักษ์ใหญ่และกสทช.เกี่ยวกับ iPhone สิบสอง ว่าจะเข้าไทยเมื่อไหร่ครับเชื่อว่าหลังจากการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสอง Series ทั้ง สี่ รุ่นเมื่อไม่กี่วันก่อน ผู้ใช้งานหลายคนเนี่ยตัดสินใจแล้วแหละว่าฉันจะซื้อ iPhone สิบสอง แน่ๆเลย เป็นสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ของฉัน และแน่นอนว่าคำถามที่ทุกคนถามบ่อยมากที่สุดก็คือ iPhone สิบสอง จะเข้ามาขายในไทยเมื่อไหร่อ่ะ ในวันนี้นะครับทางเราเนี่ยจะพาทุกคนนะครับมาลองดูว่า สามค่ายยักษ์ใหญ่ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือของเราพร้อมที่จะคาดการณ์ว่า iPhone สิบสอง นั้นจะเข้ามาวางจำหน่ายในบ้านเราพร้อมกันเมื่อไหร่ไปรับชมกันเลยนะครับ การโปรโมทจาก สาม ค่ายยักษ์ใหญ่หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสอง Series ในคืนวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุด สาม ค่ายผู้บริการไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอส TrueMove S รวมถึง ดี แท็ก ต่างก็ปล่อยโปสเตอร์โปรโมทการมาของ iPhone สิบสอง ออกมาพร้อมๆกัน ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าจะวางขายในบ้านเราเนี่ยเร็วๆนี้นะสำหรับโปรโมชั่นในการจอง iPhone สิบสอง ของ สาม ค่ายยักษ์ใหญ่เมื่อดูตอนในช่วง iPhone สิบเอ็ด ที่ทุกค่ายออกมาโปรโมทส่วนลดของตัวเครื่องเท่ากันถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ก็มีความเป็นไปได้ว่า iPhone สิบสอง นั้นจะโปรโมทราคาใกล้เคียงกัน และทางเราเนี่ยคาดการณ์ว่าอาจจะมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจแถมอะแดปเตอร์เข้ามาด้วยหรือเปล่า หรือหูฟังด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ จากข้อมูลที่หน่วยงานกสทช.ให้มานะครับ โดยปกติแล้ว กสทช.จะเป็นผู้ตรวจสอบอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ ก่อนที่จะนำเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งหากผ่านการรับรองแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณเตือนแล้วว่าจะมีการเปิดตัวในไทยเนี่ยในไม่ช้านี้ แต่ล่าสุดนะครับยังไม่พบข้อมูลว่า iPhone สิบสอง ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเลยนะครับ ซึ่งเราคาดการณ์ว่าน่าจะผ่านการรับรองในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน หากพิจารณากำหนดการการวางจำหน่ายของ iPhone สิบสอง และ iPhone สิบสอง Pro ในต่างประเทศ ซึ่งจะเริ่มวางขายในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม และรุ่น iPhone สิบสอง Pro Max และ สิบสอง mini จะวางจำหน่ายทีหลังในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ถ้าเทียบกันในช่วงของ iPhone สิบเอ็ด ในปีก่อน ที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบ กันยา และเริ่มวางจำหน่ายในประเทศไทยคือ แปด ตุลาคม หรือประมาณ หนึ่ง เดือน สำหรับรุ่นก่อนหน้านี้อย่าง iPhone เอ็กซ์ เอส ที่ได้เปิดตัวในวันที่ สิบเอ็ด กันยา และผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในช่วงเวลาเดือนตุลาคม และเริ่มวางขายในบ้านเราคือ สิบเก้า ตุลาคม ซึ่งนับเป็น หนึ่ง เดือนด้วยเช่นเดียวกันจึงอาจกล่าวได้ว่า iPhone สิบสอง นั้นน่าจะเริ่มวางจำหน่ายในบ้านเราช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ไปจนถึงเดือนธันวาคมนั่นเองครับ อย่างไรก็ดีข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะครับ โดยอ้างอิงจากกำหนดการเดิมที่เปิดตัวมาในปีที่แล้วเท่านั้น ซึ่งข้อมูลนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่เท่าที่ดูในต่างประเทศเนี่ยเหมือนกับว่า iPhone สิบสอง และ สิบสอง Pro เนี่ยจะเข้ามาก่อน ส่วน iPhone สิบสอง Pro Max และ mini ซึ่ง mini เนี่ยหลายๆคนสนใจมากกว่าไงอาจจะเข้ามาทีหลัง เพราะฉะนั้นก็มีเวลาให้เราเก็บเงินมากขึ้นนะครับ ใครที่สนใจหรือตัดสินใจแล้วจะซื้อ iPhone สิบสอง จริง ก็เก็บเงินรอได้เลยนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะได้จับจองเป็นเจ้าของกันได้เลย มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ Huawei Mate สี่สิบ Pro Plus อาจจะมาพร้อมกับดีไซน์กล้องหลังแบบแปดเหลี่ยม แปลกใหม่ไม่เหมือนใครครับ ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสอง และ OnePlus แปด ที โดยถ้าไม่มีค่ายไหนออกมาซะก่อนเนี่ยก็คงจะถึงคิวของ Mate สี่สิบ สักทีจากค่าย Huawei ครับ โดยครั้งนี้นะครับ Huawei ได้โพสต์ภาพโปรโมทอีกหนึ่งภาพเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือลึกลับของเขานะครับในซีรีส์ Mate สี่สิบ ที่มีคิวจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้พร้อมกันทั่วโลก เผยว่าจะมาพร้อมกับการจัดเรียงกล้องในลักษณะหกเหลี่ยมครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นแปดเหลี่ยม อีกทั้งรอบนี้นะครับจะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงก็จะถูกนำกลับมาใช้ที่ก่อนหน้านี้ใน Mate สามสิบ ไม่มีมาให้นะครับเป็นการแตะบนหน้าจอแทน ก่อนหน้านี้มีข่าวหลุดแล้วก็ภาพ render ของตัว Mate สี่สิบ ออกมาให้เราได้รับชมกันด้วย โดยตอนนั้นนะครับดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ยแทบจะไม่ต่างจาก Mate สามสิบ รุ่นก่อนเลย มาพร้อมกับกล้องหลัง สี่ ตัว แต่โพสต์ล่าสุดของผู้บริหารระดับสูงของหัวเว่ยออกมาในครั้งนี้บนสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือไวเบิลต่างคาดเดาว่าอาจจะไม่แน่นะครับมือถือลึกลับอันนี้เนี่ยอาจจะเป็น Mate สี่สิบ Pro Plus ตัวท็อปของซีรีส์ก็เป็นไปได้ โดยงานเปิดตัวของ Mate สี่สิบ นะครับจะจัดขึ้นในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้ หรือสัปดาห์หน้านอกจากที่จะมีสมาร์ทโฟนเรือธงเปิดตัวแล้วเนี่ยก็ยังมีข่าวลือว่าหัวเว่ยนั้นอาจจะเปิดตัวสินค้าอื่นๆอีกเพียบเลย ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะเปิดตัวอะไรบ้าง และถ้าเปิดตัวแล้วเนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันเลยครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆดีๆแล้วก็นี้เราต่อไป ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย